เลย
อืม
อันนี้ผมติดต่อหลวงหล่อเองใช่ไหม
ครับ
เนี่ย จริงๆจะโอนให้20,000ก็โอนได้แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเรากลัวปัญหาไงใช่ไหมเรื่องขบวช
อ่า
8,000 นี่
รอบแรกวันที่
วันที่เท่าไหร่เนี่ย
13
13 มิถุนาเนี่ยฮะ เนี่ย
อือฮึ
ใช่ไหมแล้วพอ14มิถุนาก็โทรมาคืองานนี้ยังไม่จบเลยจะเอางานนี้อีกละ
อ๋อก็คือคนละงานกัน
คนละงานกัน
อ่ะ อันนี้งานอะไรครับ
คืองานเนี่ยที่จะทำที่วัด
อยู่กันร่วม
เจ้านี่ที่บ้านเฮีย
ใช้ผมเลือดไหม
เฮียวันนี้ใส่15ใบ
เนาะ
งวดเนี้ย10กว่าใบแต่ถูก คือ 8,000ได้8,000กะรวย บอมันออกมา
80,000 38,000แล้วเขาก็อ้างว่าแก้สีเพื่อสวมเวลาอะไรเงี้ย
ติดแล้วโทรมาทีนึง ติด
ผมไม่ดีหรอ
เสื้อ
เปรียบเทียบ
ที่ว่า
พี่เราเลยครับรู้จักกับพระแจ็คยังไงอ่ะ
ผมใส่บาตรที่ ซอยบางกระบัวถนนเส้นเพชรหึงอ่ะ
ครับ
ทุกๆเช้า
ครับ
เวลา ก่อนออกทำงานเนี่ยตี 5ผมก็ตื่นแล้วอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็6 โมงแล้วก็ซื้อของใส่บาตร
ครับ
ผมจะเป็นคนที่ต้องรีบไง
ครับ
ก็ เตรียมของในรถแล้วก็ใส่ขับรถไปเจอพระก็ใส่
อ๋อคือเราก็เริ่มรู้จักพระแจ็คตั้งแต่ช่วงนั้น
ใช่หนึ่งในนั้นก็คือพระแจ็ค
ครับ
นั่นแหละ
แล้ว ทำไมเราถึงโอนตังค์ให้พระท่านไปอ่ะ
มันรู้จักกันมานานแล้วเราก็คิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาเลยแล้ว
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือที่โอนนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นบัญชีของพระแจ็ค
อ๋อ
คิดว่าเป็นของเจ้าอาวาส
ครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมแล้วอย่างหนึ่งคือมีผู้ใหญ่บ้านมาด้วย
ครับ
ใช่ไหม
คือเขาเข้ามาหาเราที่โรงงานเลย
มาที่โรงงานเนี่ย
ครับเข้ามาหาเรา
นะ ก็มีไวยากรณ์มา
ครับ
แต่ไวยากรณ์น่ะเขาไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองใช่ไหมทางวัดเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะสร้างเขาบอกแล้วแต่พระลูกวัดถ้าจะสร้างถ้าเห็นดีเนี่ยสร้างความเจริญให้กับวัดก็โอเคก็ทำไป
ครับ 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 ครับ
ทีนี้ คุยเมื่อวานนี้คุย พี่ใหญ่หนุ่ยก็บอกว่า ทางวัดเนี่ยคิดว่าเฮียคงไม่ทำแล้ว
ครับ
เงียบเพราะพระแจ็คก็ไม่ได้พูดอะไร
อ๋อพระแจ็ค หลังจากคุยจบเราโอนเงินไปก็ทางนู้นก็เงียบวัดก็เงียบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่วัดก็ไม่รู้คิดว่าคงไม่ทำมั้งทางผมไม่ทำ
อ๋อ อ๋อ ครับ
หารู้ไหมว่าผมมาโอนให้เขาตั้งนานแล้ว
อ๋อโอนมาตั้งนานแล้ว
ใช่แล้วผมก็ไปเลยไป search เบอร์โทรทางวัดใน
ครับ
Google แล้วก็คุย ไปหาเจ้าพอดีเจอเจ้าว่าเจ้าว่าบอกอ๋อพระแจ็คออกไปนานแล้ว
ครับ
สึกไปแล้วเขาบอกไม่อยู่ใช่ไม่อยู่ที่วัด
คือสึกไปแล้ว หลังจากที่เราโอนเงินกับที่เราไปนี่นานไหม
น่าจะประมาณสักเดือนมั้ง
เดือนหนึ่ง
เดือน
เราก็เริ่มติดตามผลแล้วว่าสร้างถึงไหนแล้ว
ผมติดตามมาตั้งแต่20 วันหลังจากที่โอนแล้วถามว่าเสร็จหรือยัง
ครับ ครับ
ใช่ไหม ปรากฏว่าโทรไม่ติด
ผมไม่ติด
แล้ว
คือเรามีการโอนเงินสองรอบนะครับรอบแรก
มัดจำ
คือเขาบอกว่ามัดจำค่าองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่แล้วก็ส่งรูปมาให้ดู
ครับเรามัดจำมันเท่าไหร่
มัดจำ 8,000
8,000
ใช่
ครับแล้วก็ส่งรูปมาให้ดูว่าเขาจะสร้างแบบนี้นะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วก็โอนอีกรอบหนึ่งเท่าไหร่
30,000
เขาบอกว่าไงถึงเราโอน30,000
พระเสร็จแล้ว
อ๋อ
กำลังจะเดินทางไปดูพระเพื่อตรวจแล้วก็เนี่ยตอนนี้ อยู่ที่ ท้าวเวสสุวรรณกำลังจะเอาเงินเนี่ยจ่าย
ครับ อืม
พอจ่ายเสร็จปุ๊บอีกไม่กี่วันถามว่าแล้วเป็นไงบ้างครับเขาบอกอ๋อต้องรอนิดนึงต้องแก้สี
อ๋อต้องแก้สีแต่เราโอนเงินไปแล้ว3,000
แก้สี โอนไป 30,000 38,000
เอ้ย 80,000 38,000แล้วเขาก็อ้างว่าแก้สีเพื่อถ่วงเวลาอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
แล้วหลังจาก โอนรอบสุดท้ายเราไปไหม
ก็ได้โอนรอบสุดท้ายอ่ะคือ
อ๋อ
30,000อ่ะ แล้วพอหลังจากนั้นประมาณสักกี่วันไม่รู้อ่ะเกือบเดือนก็เลยโทร คือเป็นอาทิตย์อ่ะผมติดต่อไม่ได้เลยผมคิดว่าเขาคงจะไป
ครับ
อะไรอ่ะไปธุดงค์
ครับอ๋อคือระหว่างที่โอนเงินก้อน30,000ไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
ใช่ไหม ไม่ติดต่อยังติดต่อได้
ครับ
ก็ยังบอกว่ากำลังแก้สีอยู่
อ๋อ
พอหลังจากนั้นผมอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์เราโทรหาอีกทีหนึ่ง ติดโทรไม่ติด
โทรไม่ติดแล้ว
ปิดเครื่องละ
ปิดเครื่อง
คิดว่าคงจะ ไปธุดงค์ในป่าเราคิดในแง่ดีฮะ
อ๋อ ครับ ครับ
พอ ติดต่อไปอาทิตย์เลยมั้งอุ้ยทำไม ก็เลยเอ๊ะเขาคงไม่มีอะไรมั้งก็ติดต่อทางวัดแล้วกันคือว่าจะทำพิธีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมว่าจะขอไปร่วมบุญร่วมอะไรด้วยนะ
ครับ ครับ อ๋อ
คุยทางวัดบอก พระแจ็คไม่อยู่แล้ว
เขาบอกว่าออกไปนานยัง
เขาบอกออกไป เกือบเดือนแล้ว
เขาสึกหรือว่าไงครับสึกหรือว่าออกจากวัดไป
ออกจากวัดไปเลย
เดิมเขาก็ไม่ใช่พระที่วัดนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่แต่เดิมเขาก็มาบวชแล้ว2 รอบ เขาเป็นคนพระประแดงเนี่ยแหละ
คนพระประแดงแต่บวชที่เนี่ยสองรอบแล้ว
ใช่ 2 รอบ
รอบแรกสึกหรือไง
รอบแรกน่าจะมีปัญหากับพระในวัดเป็นหนี้เป็นสินเงินทางเจ้าวาดช่วยเคลียร์ให้
อ๋อ
บอกเขาหลังทำตัวให้ดีใหม่
ครับก็คือให้โอกาสกลับมาอีก
แต่ผมไม่รู้หรอกไม่รู้ละเอียดเมื่อกี้มาคุยกับผู้ใหญ่หนุ่ยผู้ใหญ่หนุ่ยก็แจ้งผมอย่างนี้
ครับ ครับ ครับครับแล้วเบื้องต้นเราไปหาเจ้าวาดเขาบอกถึง
ผมไม่เคยเจอเจ้าวาดเลยทำเนี่ยคือผมทำคือถ้าบอกบุญมาผมก็ไม่เป็นไร
อ๋อ ครับครับ
ผมคิดว่าคงเหตุการณ์ที่คงไม่ได้เกิดง่ายๆอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ หลังจากเกิดปัญหาแล้วเราเข้าไปพบเจ้าวาดแต่เจ้าวาดเขาบอกอะไรไหม
ไม่ได้พบผมโทรคุย
อ๋อโทรคุยใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วก็ผู้ใหญ่หนุ่ยก็โทรมาคุยผมเขาบอกอ้าวเฮียแล้วสรุปแล้วเฮียโอนให้เขาเหรอผมนึกว่าเฮียไม่ทำแล้วอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เห็นเงียบไปเลยบอกไม่เงียบก็ติดต่อกับพระแจ็คอยู่เนี่ยแหละ
ครับ แล้วทางเจ้าว่าเขาบอกถึงพฤติกรรมพระองค์นี้ไหมว่ามีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ย
เขาบอก
ครับ
เขาคือจะบอกผมเขาบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองยืมพระลูกวัดด้วยกันแล้วมันมีปัญหา
อ๋อครับ
ก็ไม่รู้ว่า มาทำ บอกเฮียสร้างแล้วเฮียโอนเงินไปก็ไอ้เขาบอกทางวัดก็รอว่าคิดว่าคง
ครับ
โครงการนี้คงได้แล้วก็ ปรากฏว่าก็เงียบพระแจ็คเงียบแต่ผมอ่ะคือ
ตามเรื่องตลอด
ปกติตามเรื่องตลอดผมก็มีเบอร์
ครับ
พระแจ็คคนเดียวผมไม่ได้ไปถามใครอ่ะ
ครับหลังจากนั้นเราก็ติดต่อพระแจ็คไม่ได้อีกเลย
ไม่ได้เลย
ครับเบื้องต้นเข้าแจ้งความไหมยัง
ยังเลยกำลังจะ
กำลังจะไป
แค่ผู้ใหญ่หน่วยเขาแนะนำให้ไปแจ้งความเขาบอกว่าไม่อยากปล่อยอย่างนี้เดี๋ยว จะทำให้ศาสนามัน
อืม
มีปัญหาเงี้ยก็ไปจะได้ทำซะหน่อย
ใช่ ครับจะฝากบอกอะไรถึงพระแจ็คไหมครับพูดถึง
ก็ ให้กลับมาแล้วก็มานั่งคุยกัน
ครับ
เคลียร์แล้วจัดการซะ
ครับ
ผมไม่เอาเรื่องหรอก ทำตัวสมัยแต่ถ้าไม่ทำตัวอย่างนี้นะผมเอาเรื่องแน่
ครับ
เพราะว่ามันคดีอย่างเงี้ย มันเป็นคดีอาญา
ใช่
นะติดคุก
ครับ
เรื่องมรดกก็ยังไม่ติดต่อแต่อันนี้เขาไม่ต้องการให้วัดมันเสียไง
การที่เขาไป เอาเงินใครมาป่ะครับ
ก็ส่วนมากก็มีในวัดเขายืมบ้างมีบ้างครับเขายืมนะ
อ๋อครับ
ครับ
ครับแล้วเห็นมี ร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับ พระแจ็คเนี่ยไปเรียอะไรยเกี่ยวกับการทำท้าวเวสสุวรรณ
ก็มาคุยให้ฟังว่าเขารู้จักกับโยมท่านหนึ่ง
ครับ
คือทุกวันพระเนี่ยโยมท่านเนี่ยจะมาใส่บาตรที่บางกระบัวทุกวันพระ
ครับ
พระแจ้เขาเลยบอกว่าเขาอยากจะได้ ท้าวเวสสักสององค์
ครับ
แต่คือสีแดงกับสีน้ำเงินยังไงเนี่ยเขาพูดไว้
ครับ
เขาบอก
คือพระแจ็คเนี่ยเข้ามาเสนอเรา
ไม่ได้เสนออะไรเขา
เสนอทางวัด
มาถามดูเฉยๆ
อ๋อครับ
นะครับเขาบอกว่าเขาอยากจะได้เขาบอกอยากจะได้
ครับ
แล้วผมก็เลยบอกอ๋อแล้วแต่ที่ถ้ามีเจ้าภาพก็แล้วแต่เขา
ครับ
นะครับ
ครับแล้วเขาก็ไปเรียรายเองโดยทางวัดก็
เขาก็ไปเองครับนะไปคุยกับโยม
ครับ
นะครับไปคุยกับโยมเองครับ
ทางวัดก็ไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหม
ก็ไปคุยเสร็จแล้วก็ทางวัด ก็มาคุยกับกรรมการและวายาครับ
ครับ
แล้วก็ไปคุยกันเรียบร้อย
ครับ
แต่เรื่องท้าวเวสยังไม่ได้สร้างเลย
ครับ
นะครับไม่ได้สร้าง แล้วเมื่อ2 วันก่อนก็มีโยมท่านเนี้ย เขาก็โทรมาหาผมตอนเช้า
ครับ
เขาบอกว่า พระแจ๊คอยู่วัดหรือเปล่า
ครับ
นะครับ ผมก็เลยบอกว่าออกไปตั้งนานก่อนเข้าพรรษาแล้ว
ครับ
ประมาณวันที่1 กรกฎาคมเนี่ยเขาไปนะครับ
ครับ เขาบวชนานยังครับ
ประมาณได้2 ปีฮะ2 ปี
บวชได้2 ปีเพิ่งจะสึกเมื่อ1 กรกฎาคม
คือเขาออกไปอยี่นี้เขาไม่ได้สึกนะครับนะเขาออกไปแล้วเขาคุยกับพระว่าเขาจะไป
ออกไปเลย
อะไรอ่ะ ก็บอกเขาเป็นโควิด
ครับ
เขาจะไปรักษาโควิด
ครับ
ครับจนหลายวันเข้าก็ไม่เห็นมา
ครับ
ครับแล้วก็คุยกับพระอยู่วัดอีกองค์หนึ่งชื่อ พระธวชัย
ครับ
นะบอกว่าเขาสึกแล้วนะ
อ๋อ
เขาสึกแล้ว
ครับ
สึกแล้วก็ไปทำงานต่างจังหวัด
อ๋อสึกแล้วสึกที่วัดนี้ไหมฮะ
ไม่ได้ที่นี่ครับไม่ใช่
อ๋อ
ครับ
คือไปบอกที่อื่นว่าสึกแล้วทำงานต่างจังหวัด
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แล้วก็หายไปแล้วก็มีทางวัดมีการติดต่อไหมครับในเมื่อเขาเอาชื่อวัดเราไปเรี่ยไร
คือผมไม่รู้ก็เพิ่งรู้เมื่อวานตอนเช้า
ครับ
คือโยมท่านเนี้ยก็โทรศัพท์มาคุย
ครับ
ครับ ผมก็บอกว่าสึกไปนานแล้ว
ครับ
แล้วก็บอกเนี่ย คนชื่อพระแจ็คนะ ไปเอาเงินมา เท่าไหร่ครับ40,000มั้ง
ครับ
เขาบอกรู้ประมาณ40,000เขาบอกว่าที่วัด ท้าวเวสทำเป็นไงอยู่ก็บอกโยมบอกตามตรงอ่ะก็บอกยังไม่เห็นเลยท้าวเวสยังไม่เห็นเหมือนกัน
ครับ ครับครับ
เขาบอกว่า ไอ้คนที่แจ็คเนี่ยไปบอกเขาว่าตอนนี้กำลังจะ ทาสี
ครับ
อยู่
อ๋อ
ผมก็บอกว่าไม่เห็นเหมือนกัน
ครับ
แล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยให้ไปแจ็คไลน์ส่งให้เขา
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไลน์ส่ง
อ๋อครับ
นะฮะไม่ได้ไลน์ส่ง
สรุปว่าเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดพระแจ็คเป็นคนดำเนินการเองทั้งหมดทางวัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับเป็นคนจัดการ
อ๋อครับ
เจ้าตัวบอกอยากจะได้ผมก็บอกอยากจะได้นั่นนะ
ถ้าตัวอยากจะได้เอง อ๋อครับ ครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับ หลวงพี่ทราบถึงพฤติกรรมพระแจ็คไหมครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
คือเริ่มต้นเขาดีนะครับนะที่มาบวช
ครับ
นะก็ดีแต่เมื่อช่วงหลังอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับทางบ้าน
อ๋อครับ
กับทางบ้าน
ก็ถึงมือพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะฮะ
เรื่องการเงินส่วนมากจะไม่ค่อยยุ่งเขานะส่วนมากนะเพราะว่าส่วนมากก็ต่างคนก็ต่างอยู่
ครับ